นักเรียนชื่อเกมว่าอะไรครับ
เกมตัวเลขแห่งชัยชนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะแต่ครูแบ่งทีมก่อนก็คือ A กับ
B
ทีม B
ทีม C
คราวนี้ครูจะให้ทีม A แถวนี้นะลูก สองแถวนี้ B สองแถวนี้นะ A ยกมือ ทีม A ยกมือ เนี่ยสองแถวนี้ลูก ยกมือB ยกมือครับ ทีม B โอเครู้แล้วนะทีมไหนทีมไหนนะ
1 2 3 4 5 1 2 3 4ทีม A เยอะกว่า
มันก็ต้องเอาคนนึงออกไปตรงกลาง
1 2 3 4 5
ครูจะให้ผลลัพธ์ของตัวเลขนะครับ แล้วกลุ่มไหนคิดได้ ให้ยกมือ
คนเดียวเหรอคะ
ใครในกลุ่มที่คิดได้ให้ยกมือ แต่
ต่อ
ไม่ให้ยกแล้วคิดนะครับ ถ้าเกิดยกแล้วคิดถือว่าฟาวล์นะสมมติยกมา แล้วยังไม่ได้คำตอบ ยกมาก่อนแล้วค่อยคิดนี่ไม่ได้นะ ต้องคิดให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อย ตอบ นะ
มาเลย
พร้อมนะ
โอเค
34
34
ใครได้ยกมือเลย มีวิธีคิดแบบไหนบ้าง อ่ะ
32 32บวกกับ2ลบอีก0
32บวกกับ
2
2 ลบ
ลบอีก 0
0โอเค
หนูได้เหมือนกันครู
ถูกต้อง กลุ่ม B 1 คะแนน
โห จริงๆเราได้แล้วค่ะ
วิธีคิดมีหลายแบบนะครับ
35เอ้ยไม่ใช่
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
3
เปลี่ยนแล้ว ดูตัวเลขต่อไป พร้อมนะ
โอเค
ที่จริงไม่ต้องใช้กระดาษพจน์ก็ได้ลูก
ไม่เอา
ที่แบบเนี้ย
ไม่เอา
ฮะ
ใครจะเอาก็เอาไม่เป็นไรหรอก
พร้อมนะครับ
ใช้สมอง
อุ้ย
สี่
หนูมาไม่เห็น
7
47อ่ะ
20บวก20ค่ะ
20
ไม่ใช่ค่ะ
20บวก27ค่ะ
20บวก27
20บวก27แล้วก็
ลบ0
ลบ0โอเค กลุ่ม A 1แต้ม
เย้พวกเราได้ผิด
แต่ตอบผิดแล้วครูอย่าแช่งอีกนะแช่งคราวนี้ไม่ได้คะแนน
ไปบัวไม่แช่งเรา
โอ้คิดง่ายๆเนาะต่อไป
ไหนครูไหนคำตอบไหน ไหน ไหนเอาไปเอาไป
5
3บวก2
อ่ะ
10
10
ไปทำไมลบ5
บวก10
บวก10
ได้
อะไรนะลูก
ลบ5
ลบ15
ได้5
โอเค
คิดได้ไอ้ที่เขาคิดได้เขาจะไปยกคืนแล้ว
คิดไม่ได้
ตอนนี้ กลุ่มนั้นมีแค่คนฉลาดคนเดียวก็คือเอ็ม
เอนำแล้วนะครับต่อไป85
40
40
บวก50
บวก50
แล้วก็ลบอีก5
ลบ5โอเคกลุ่ม B 2คะแนน
ดูถูกเหมือนเขากันนะดูถูกอะไรเราได้บอกเขาว่าเขาคนเดียว
ตัวเลขต่อไปนะครับ
กูฟังเราไม่ได้มอง
108
108
อะไรรอ101 50ค่ะ
50
50บวก58ค่ะ
บวก58ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ลบ0ค่ะ
ลบ0ลบ0อีกแล้ว
เย้
A 3แต้ม B 2แต้ม
ครูไป เขียนคำตอบฝั่งนู้นด้วยได้ไหม
ต่อไปเครื่องหมายนะ
ครูไปเขียนคำตอบฝั่งนู้นเราจะได้มองเห็นฝั่งนู้น
โอ้ยอันนี้ง่าย
พร้อมนะ
ค่ะถ้าเรามีสมอง
อ่ะหนูมองไม่เห็น
121ตอบไหม
ครูบังพวกเรา
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
ครูหนู
ตอบ
ตอบ50อันแรก50
50
อ๋อ
บวกเท่าไหร่ครับ
50
ห้ามเกินสามเหลี่ยม
บวก50แล้วก็
บวกอีก21
บวก21 B 3
โอ้เรา
ทีนี้ต้องรีบ
ไม่ตอบได้กัน
ทีนี้ต้องรีบหาใช่ไหมว่าเองจะไปทำอะไร
เฮ้ยปะทูจะไม่
ต่อไป
ทีมเรา
เออ
แล้วอ่ะ
ครูหนูมองไม่เห็นนะ พูดใจเกเร
169
50
50
บวกกับอีก50
นั่นไงว่า
บวก 50
บวก69
บวก 69
ว่า
เย้
หวนแล้วเก็บเลย
A 4คะแนน
พวกเรา
เราต้องชนะให้ได้ แห่งชัยชนะ กูไม่เขียนคำตอบฝั่งนู้นแม่เขียนฝั่งเราแล้วกูนี่คือสิ่งของหนู
เป็น ก็คือตอบบ้างดิ
อ้าวแล้วหมดเลยเหรอ
ไม่ตอบเลย
ไม่ผ่าน อ่ะทีนี้
ว่าทำไมในทีมนี้หนูตอบ
เฮ้ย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 สมองใช่ไหนกูเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ โอ้ my god
พร้อมนะ
ค่ะ กูอย่ามาแล้ว
อะไร
52
80
80
บวก10
บวก10
เอา
เปล่า
ค่ะ
บอกแล้วให้คิดก่อนยกมือครับไม่ใช่ยกมือแล้วมาคิดนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ลบคะแนน
ต่อไป
เขียนเกิน
32
32ข่อยว่าตอบเด้อ
30
ข่อยไม่อยากตอบอ่ะ
30บวก30ใช่ไหมลูก แล้วก็
ลบ30เอ้ยไม่สิลบ0
ลบ0
32 32นะไอ้ครูลบไปลบเลย
เปล่าเปล่า
ลบ0ออกก่อน
เปล่าบอกให้คิดก่อนแล้วก็ยกมือ
เอ๊ะคิดไม่ออก
ต่อไปพร้อม
ออกนะเองได้มันลืมอ่ะ
เราง่ายกว่านี่
55
55
เดี๋ยว
30
ที่จริงหนูได้นะลบ5ลบ5บวก 5ลบ
30
บวก20
บวก20
เป็น50
แล้วก็
แล้วก็ ลบ0ค่ะ
ลบ0
บวก 5
บวก 5
บวก5
เย้
เอได้แต้มแล้ว
ไป
ครูขีดตัดดิ
นี่เราฉันพาไป
ครูไม่ต้องขีด
ต่อไปนะครับ
เราใกล้ถึงชัยชนะ
170
170ล้อ
ไม่
50เอาให้ได้นะเอาให้ได้
ทีม B ไม่สู้เขาเลย50บวกอะไรครับ
บวก50
บวก50
ลบ0
ลบ0
บวก70
บวก70
เย้ คิดตื้น
A 6คะแนนแล้วนะทำไมคิดง่ายจังอ่ะ
ไม่รู้
ตอบอ่ะ
ไม่ได้ตอบเลย
ตอบจนเบื่อแล้ว
ตอบไม่ทัน
ฝนไม่อยากตอบแล้วนะฝน
มันต้องใช้เวลาคิด
ไม่ได้ชนะไม่ได้ตอบเลย
ต่อไป B สู้เขาหน่อยลูก
ตอบไปสองคนเนี่ย
เอาละครับช่วยคิดนะ ใครได้ยกมือนะ
ครูเป็นตากล้องแล้วอ่ะครู
กลับมายี่
277
277เอา277
เอ้าดู100ค่ะ
คิดตื้นๆเนี่ย
100
บวก 100
บวก100
บวก100
ลบ 0 บวก77
ลบ 0 บวก77
เย้ คิดตื้นๆใกล้ถึงชัยชนะ
A นำอีกแล้ว
อันหอมหวาน
B ไม่สู้เขาเลยเหรอ
เขาบอกสบายใจที่ไม่ได้ตอบเรียนอีกแล้ว
โต เอาปูน ตอบถามว่า เสือ
เบบี้ชักตึ๊ดตึ๊ดเบบี้ชักตึ๊
ว่า เอาปูน
ด
เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บปูน
โอ้ ครูหนูมองไม่เห็นอ่ะ
หนูมองอยู่คุณ
ครูเหรอ
หนูมองไม่เห็นอ่ะหนูมองไม่เห็น
ครูบังอ่ะ โอเค
ตอบเหลืออะไร
57
7อะไรได้5หรอ
50คูณ1บวก7ค่ะ
50
คิด
คูณ1บวก7เก่งมาก
แต่มันก็ได้อีกวิธีหนึ่งนะ8คะแนนแล้วเนี่ย
10บวก
เฮ้ย10คูณ5ได้50แล้วบวก7
ได้สองวิธี
ไม่ได้ดี
คิดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้
บี
หนูคิดอะไรแปลก
บี ยกมือมาเลยลูก
บีมีแค่คนเดียวที่ฉลาด
ๆโอ้ยอย่าไป
อย่าไปว่าเขา
บูลลี่อ่ะนั่นไงแต่คนก็ตอบ
ตอบดิเออตอบดิ แน่จริงตอบ
ต่อไป
แน่จริงก็จะตอบ
32เท่าไหร่ลูก
3
อะไรนะลูก
3ค่ะ
3
10แล้วก็บวก 2 ใช่ไหม
คูณ 3 10
คูณเท่าไหร่ครับ
3 คูณ10
3คูณ 10
แล้วก็ 2
บวกสองบวกสองค่ะ
บวก 2
2โอเค
เกือบตอบแล้วไงเอวิล
เดี๋ยวได้ตอบเลย เดี๋ยวได้ตอบแล้ว
10คะแนนของเขา โอ้กี่คะแนนแล้วเนี่ยทีมเอ10แล้วแหละ
ว่าคนได้ไหม เขียนแกคน
3 คะแนนเท่านั้น
ต่อไป
คืออะไร เพราะว่าเราปล่อยให้เขาตอบ
เพราะว่าเราปล่อยให้ทีมบีตอบบ้างก็ได้
เออ
ให้ตอบบ้างก็ได้
222
อะไร
200ค่ะ
200คูณ1
200
ค่ะ
คูณ
คูณศูนย์ค่ะ
0
ค่ะ
ไม่พูดแหละไม่พูดแหละ
ค่ะแล้วก็บวก222
บวก222โอเค
เย้ ทีมเรามีตอบไปสอง
เขียนอย่างนี้
ก็ได้
ต่อไป
จะคูณหนึ่งก็ได้ศูนย์แล้วขำจนไอแล้วอะครู คือเองเอาไปคูณศูนย์แล้วเองก็เอาคูณสอง
198
100อย่าบอกนะว่า
100
วิธีเดียวกัน
คูณศูนย์แล้วบวก
คูณศูนย์
คูณ0
ว่าแล้ว
บวก198
บวก198
ใช้หลักการนี้ไม่ได้ยินไหม
นักเรียนถ้าเล่นเกมนี้แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็คลิปวิดีโอมาให้ครูต่องดูด้วยนะครับ